ปังเตะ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  เราก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผม อืม เดี๋ยวนะ ขอดูไลฟ์แป๊บ ไม่ใช่เหรอวัยรุ่น เอฟ เอฟ แต่ไม่ใช่วัยรุ่นพับจี เขียนผิด ปังเตะ เราลองเล่นหมวดโซนฟรีสไตล์ก่อนนะ ปรับภาพสักเจ็ดสองศูนย์แล้วกันดูดิว่ามันจะชัด นะ เฮ้ย frame rate มันจะเหลือสี่ไม่ได้ โอ้ด้วยสเก็ตบอร์ด ไม่ เว้ยหน้าหม้อเอ้ย ไปอะจะไปเล่นดีๆดีกว่า ดูจากทรงนะ สร้างบ้านดีกว่าท่านผู้ชม สักสองสามหลัง เดี๋ยวผมไปละ หนึ่งสอง มา บ้านของวัยรุ่นสร้างตัว นี่นะฮะเราจะไปนะ อ๋อ อืม เอามาพังบ้านอะไรบ้างอยู่เนี่ย มีปัญญาพังนะกูให้พังเอามามา มึงมีปัญญาพังอ่ะมึงมามา ไม่เบื่อก่อน ถ้ามีปัญญาพังพังเลยอ่ะกูว่าเดี๋ยวกูช่วย หมดเลยมา หกสิบอันเนี่ยมึงมา แล้วทุกคนเคยเห็นกำแพงเมืองจีนไหมอ่ะ เนี่ยกำแพงเมืองจีนไอ้เหี้ย คิดดูเอาไอ้เหี้ย แพงเมืองจีนอ่ะ นี่กำแพงเมืองจีนไอ้เหี้ยไม่ต้องออกกันหรอก อ๋อไม่ใช่ อืมนี่กำแพง กำแพงเมืองจีน แล้วใครมาเจาะรูกำแพงเมืองจีนวะเนี่ย โอ้ น่าคิดว่าเอา ออกกำแพงเมืองจีนกูเดี๋ยวนี้ อย่างเท่กำแพงเมืองจีนกู โปรกำแพงเมืองจีนเราเคยเห็นไหม เฮ้ยกำแพงเมืองจีนกูจะพังหมดแล้ว โอเคประมาณนี้ เนี่ยก็คือกำแพงเมืองจีนนะผมบอกให้เลยไม่มีใครสร้างหรอกในเซิร์ฟมีแต่ผมอะ ใครอยากเดินชมก็ไปเดินได้นะ ไม่มีปัญหา ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาพังกำแพงเมืองจีนทำไมวะเนี่ย เฮ้ยกำแพงเมืองจีนกูกำแพงเมืองจีนกูไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกำแพงเมืองจีนกู มึงพังให้หมดเลยนะ มึงมาทางอะไรกำแพงเมืองจีนกู ไอ้เหี้ย ไปละ เรื่องจีโนวันไง